สวัสดีค่ะทุกท่าน เคยไหมคะ ที่บางครั้งเราอยากได้อะไรสักอย่างจนใจเต้นแรง แต่พอพยายามไปถึงจุดนั้น กลับต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิด หรือบางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นทางลัดสู่ความสุข อาจกลายเป็นทางที่นำไปสู่ความหายนะ
นายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อกรณ์ครับเพื่อน
เอ้ยเพื่อน เด็กใหม่ชื่อกรณ์
กรว่ะโอ้ยเพื่อนสวัสดีเพื่อน nice to meet you นะ
โอ้โห เออกรณ์เนี่ย เด็กใหม่
รอนะ
เออ
สนใจเข้าแก๊งเราอยู่ด้วยกันได้นะอยู่ด้วยกันได้
เอ้ยถึงเวลาแล้วอาจารย์มา
นั่งดีๆกันดีกว่า
วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของการพนันออนไลน์นะครับผมนักศึกษาเคยเห็นใช่ไหมครับในโซเชียลเวลาเราเล่นเคยเห็นใช่ไหมครับ
เฮ้ยพวกนายเท่จังเลยอ่ะแต่งตัว
นายลองถอดบ้างก็ได้ถอดเสื้อ
มันจะดีเหรอเพื่อน
ดีที่ไม่เป็นไร
ลองนะเพื่อน
ลอง
ลอง
ไม่ด่าหรอก
ไม่เป็นไร
โอ้ยเท่ดีเพื่อน
จัดไปประมาณนั้น
เออไปเย็นเอ้ยเย็นนี้เราไป relax กัน
อ่ะโอเคได้
โอเคไปเลย
ที่ไหน
ตั้งแคมป์นครศรีธรรมชาติ
เฮ้ย
เพื่อนทำไมเพื่อนดูแบบ เศร้าๆเงียบๆ
เออ เพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นอะไรเพื่อน
ดูเศร้าๆนะ เครียดเรื่องแฟนเหรอ
ใช่เพื่อน
อ๋อเรื่องอะไรบอกได้
เพื่อน
กระเป๋า
อยากได้กระเป๋าอะไรเงี้ย
อ๋อช่วงนี้แบบไม่มีตังค์
ใช่
นี่ก็เป็นอะไรวะ
ฮะ
เป็นอะไร
เครียดเรื่องไม่มีตังค์ซื้อแฟนซื้อกระเป๋าแฟน
เฮ้ยก้อนเป็นไรเพื่อน
เครียดเรื่องแฟนว่ะ
บอกแล้วไม่ต้องมีความรัก
เอ้ยเพื่อนไม่เป็นไรเรามีวิธีอยู่ ไอ้นี่พนันออนไลน์เราเคยเล่นพนันออนไลน์ใช่ไหม
เคยเล่นแล้ว
เดี๋ยวแนะนำเว็บให้
เราเป็นล้านเลย
เว็บนี้แตกจริง
จริงเหรอ
แตกจริงมาจองอะไรมาหมดนะตรงนี้
ยูฟ่า
อ้าวไงคุณมิลินคนสวยหน้าหงอยมาเชียว
วันนี้งอนแฟนมานิดหน่อยอ่ะ
อ๋อเป็นอะไรนั่งก่อนนั่งก่อน เลิกอ่อมนี่มาดูกระเป๋าใหม่ของฉันนี่สวยไหมคนใหม่เลย
สวยมาก
ซื้อกระเป๋าใหม่อีกแล้วเหรอสัปดาห์ก่อนเธอเพิ่งซื้อเองนะ
ใช่สวยไหม
สวย
แพรวานี่ซื้อบ่อยเนาะกระเป๋าอ่ะ
ใช่ใช่มิลินอยากได้เหมือนกันใช่ไหมทำไมมิลินไม่ซื้ออ่ะ
ใช่ใช่เขาขอแฟนแล้วแต่แฟนไม่ยอมซื้อให้อะดิ โหมิลินแกก็สงสารก้อนบ้างดิ เออน่ะก็รู้ว่ากอนรักกูแต่มันไม่ยอมซื้อให้กูอะดี
อ๋อหนูไอกอนมาเร็วซื้ออะไรมา
เขาซื้อมาให้นะ
พี่เบบีน่ารักจังเลยขอบคุณนะ
อย่างเงียบ นั่งก่อนนั่งก่อนก่อนนั่งก่อน
ดูสิเบบีกระเป๋าเพลงว่าสวยมากเลยเขาอยากได้บ้างอ่ะ
เขาไปเรียนก่อนนะ
เออ แตกดีกว่า เออ เอาก่อน เครียดเรื่องมิรินอีกแล้วสินะ
เออกูรักมิลินนะเว้ยเงินอ่ะมันจะหาไม่ใช่ง่ายๆหรอกเว้ยเพื่อนนายก็เข้าใจใช่ไหมเพื่อน
เข้าใจ ลองเล่นนี่ดูไหมจะได้มีเงินซื้อกระเป๋าง้อมิลิน มึงลองเล่น 1,000 ก่อนก็ได้ เอาไหมลองหน่อยดิวะเอาหน่อยดิวะก่อน
อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โหไอเศรษฐีหน้าใหม่นี่หว่าพวกมึงไหว้คุณกรณ์เร็ว
ไอ้เจมส์ไหว้ดิ
สวัสดีครับลูกพี่บร
มึงเวอร์ไปละกูก็แค่มีความสุขนี่ วันนี้กูอยากเข้าเรียนว่ะอยากเป็นเด็กเรียนว่ะ ไปเข้าเรียน
ไปก่อน
ไป
เรียนดีกว่า
เรียนดีกว่าพวกเรา ก่อน นั่งนี่ก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไอ้ก่อนเป็นไรอีกปะ เห็นเดินคอตกมาเชียว มีอะไรอีกแล้วรอบนี้มึง
บอลพูดดีๆไม่เป็นบ้างไง ไม่ต้องพูดเลย ว่าแต่ก่อน เป็นอะไรมาทำไมอีก ทำไมเป็นอะไร
กูไม่ดีตรงไหนวะเพื่อนทำไมเขาถึงเลือกคนอื่นวะเพื่อน
โอ้ และความสุขที่แท้จริงของมึงคืออะไรล่ะ ไม่ใช่การที่ได้เงินเยอะๆนะไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยก่อนว่าไงเศรษฐีหน้าใหม่
ไอ้พวกนายมีพอยืมไหมวะตังค์อ่ะ
มีไหม
ไม่มีเหมือนกันหวายก่อน
ดูท่าทางพวกนายก็มีตังค์เหมือนกันนะ
ไม่มีก็ไม่มีดิวะ
กรณ์นายดูเครียดๆนะ เป็นไรหรือเปล่า
เราอะ เงินที่เราเก็บไว้อะ เราเอาไปลงทุนหมดแล้วอะ นี่เราก็ติดหนี้เหมือนกันอะ เจ้าหนี้อะก็แบบมาทวงตังอะไรประมาณเนี้ยโอ้เครียดอะประมาณเนี้ย
ทางลัดที่ง่ายคือกับดักราคาแพงเสมอ หากคุณอยู่ในวงจรนี้ จงหยุดทันที ลบทุกอย่าง ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อบำบัด การจัดการหนี้ หยุดจ่ายดอกเบี้ยที่เกิน 15% ต่อปี เพราะนั่นผิดกฎหมาย รู้กฎหมาย ทั้งผู้เล่นผิดพรบการพนัน ฟอกเงิน และเจ้าหนี้ที่คิดดอกเบี้ยเกินอัตรา ล้วนมีความผิด ความกล้าที่จะเผชิญหน้าและขอความช่วยเหลือนั่นแหละ คือทางกลับสู่ชีวิตที่ดีที่สุด